สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้เราอยู่กับเกม NIKKE เช่นเคย ต้องบอกว่า ตอนนี้ผมป่วยครับ เป็นโควิด <laughs> ก็เสียงอาจจะย่ำแย่นิดนึงนะ ไม่นิดนึงอ่ะ น่าจะแย่เลยอะ ก็ ตอนนี้อยู่กับPVP ซีซั่น4ครับ ซีซั่น4จริงวะซีซั่น4ซีซั่น3วะเนี่ย โอเค อยู่ที่กลุ่ม3-2นะครับ อันนี้สำหรับวันแรก บอกตามตรงเลยว่าผม ใช้ทีมเดิมเลยนะครับ เพิ่มเติมคืออาจจะมีเปลี่ยนตำแหน่งบางตัวนิดหน่อย แต่เหมือนเดิม ทีมแรกทีมลูกซอง ทีม2ทีม หนุ่ม ทีมบ้องครับ ทีม3ทีมซิม ทีม4ทีมแมว แล้วก็ทีม5เป็นทีมสกาเช่นเคย ไม่ได้เปลี่ยนแปลงครับ โอเค ก็ <coughs> ไอสิง H4 นี่ ล่าสุดมันมาอยู่ท็อป PVP Special ผมละ ก่อนหน้านี้มันอยู่คนละห้องกับผม แต่ตอนนี้มันรีแล้ว แล้วก็ มันโยกไปอยู่ห้องเดียวกับผมละ แย่มาก <coughs> การมีมันมาอยู่นี่ทำให้อันดับผมร่วงไปหนึ่ง แย่มาก ตอนแรก 2-3 ตอนนี้การเปลี่ยนเป็น 3-4 แล้ว แล้วก็โดนที่4 ที่เดิมเนี่ย คนเดิมเนี่ยมันเดินมันตบรัว โอเค เรามาดูทีม ของกรุ๊ปผมนะ ก็ <coughs> ประกอบไปด้วย เอาจริงพลังก็ค่อนข้างที่จะตึงอยู่นะ แต่สองคนบน ก็ทีมแรกตากาดำ ทีมโยน ทีมโยนแหละ อันนี้น่าจะเอาเรื่อง ทีมนี้ก็น่าจะเอาเรื่องอยู่ ทีมนี้ก็ เกือบเอาเรื่อง แต่ ไม่สุด <coughs> คนนี้ทีมลูกซองก็มาตรฐาน ทีมแมว อย่างนี้แปลกๆอยู่แต่ก็มาตรฐาน ทีมสกาก็ มาตรฐานครับ ทีมซิงก็ น่ากลัวครับอันนี้ ทีม สกาดำครับ ก็น่ากลัวเหมือนกัน แล้วก็ คนสุดท้าย top เซิร์ฟวานทีมผมครับทีมสกาปัดแป๊บ ทีมซิน โหดมากๆทีม แล้วก็แมว เขาแมวกากอะครับใช่ผมดู แล้วก็ทีมลูกซอง เขาเน้น3ตีแรกชนะแล้วก็ลาก่อนโอเค ก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราจะมาพิจิตกันว่า ผมจะชนะใครบ้างแล้วก็ชนะเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ส่วนที่คนแรกนะครับก็ ทีมแรกเนี่ย คิดว่าชนะชัวร์ๆละ เขาวัดพลัง ทีมแรกผมเป็นทีมลูกซองอะก็คิดว่าน่าจะชนะ <laughs> เพราะนั้นผมคิดว่าทีมแรกน่าจะชนะอยู่นะเพราะว่าเขาใส่ลาพี่มาแล้วก็ใส่ เกฟมา แล้วก็ใส่คาวมา เป็นทีมเบิร์ดช้ามันน่าจะ ไม่รอดลูกซองผมอะ ทีม2เป็น ขอสารภาพว่าไม่รู้ว่า win condition เขาแบบว่าอะไรยังไง แต่เป็นทีมที่มี damage นะ ไวเปอร์ทำของรักนี่ไปกับหมวกแดงนี่หน้าตาดีอยู่นะ แต่คิดว่า ทีมนี้มีโอกาสแพ้แต่ ไม่แพ้ขนาดนั้นหรอก เพราะว่าทีมนี้ผมก็คิดว่าผมน่าชนะ ทีมนี้ ทีมสกาเขาเจอกับซินผม ข้อดีก็คือทีมสกาเขาน่าจะไวนะครับข้อเสียคือ สกาเขาปาด โนอาผมไม่น่าแตก ก็โดยรวมคิดว่าน่าจะชนะนะ <laughs> อันนี้ทีมลูกซองนะครับเจอกับทีมแมว ผมมั่นใจว่าทีมแมวผมตัวนี้ก็เอาเรื่องระดับหนึ่งนะ ทำของล่าสุดทำของอัพสกิลก็ฟูเกือบฟูพอสมควร เพราะฉะนั้นก็คิดว่าน่าจะชนะเหมือนกัน ทีมสุดท้ายก็ทีมซินครับ เจอกับทีมสกาผมก็ ไอเนี่ยมีโอกาส 5-0 โอกาส 5-0 เยอะมาก แต่ถ้าจะให้พูดถึงว่าทีมไหนน่าแพ้ก็ น่าเป็นทีม3กับ2 2กับ3เนี่ยมีโอกาสแพ้ คิดว่าทีมแมวผมเนี่ยก็เอาเรื่องอ่ะ คิดว่าไม่น่าแพ้ โอเค <coughs> ตัวที่2คนนี้น่าจะตึงสุดในกลุ่มนี้ละ แต่จริงๆไอ้นี่ก็ตึงนะแต่บางทีมันแบบว่า ก็อาจจะแพ้อะอาจจะแพ้ได้เหมือนกัน อันนี้ทีมลูกซองครับก็ ต้องมาวัดกับลูกซองผมเหมือนกันซึ่งลูกซองผมพลังเยอะกว่าคิดว่าน่าจะชนะอยู่แล้ว <coughs> ข้อดีก็คือเขามีรังครับ ข้อเสียก็คือผมก็มีเหมือนกัน <chuckles> ทีม2เป็นตี้แมวก็อันนี้ก็เดี๋ยวมาวัดกับตี้ damage ผม <coughs> คิดว่าตี้ damage ผมน่าจะเอาอยู่ หรือไม่ก็เอาไม่อยู่ แต่คิดว่าเอาอยู่ แต่ก็ เดี๋ยวนะตี้สกานี้เขาไม่ใส่อ๋อ อันเนี้ยตี้สกาเนี่ยมีโอกาสที่ผมจะแพ้เพราะว่าเขาใส่ไซเรนก็คือ เขาใส่ไซเรนมา stun โนอาผม แล้วก็ถ้าโนอาผมโดน stun ก็ น่าจะโดนปาดแป้งนะฮะ รอลุ้นว่า เราไม่ตายแค่นั้นแหละ แต่คิดว่า โอกาสตายสูงมาก คิดว่าทีมนี้น่าอาจจะแพ้ครับ แต่ก็คือ สกาเขาแบบยืนแบบเดี่ยวๆนะมันแบบว่า ลุ้นได้ชุบอะ เอาเป็นว่าผมให้สกาเขาแพ้ท่าไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ทีมซีนอันนี้น่าจะแพ้100% <chuckles> ไม่มีคำบรรยายครับก็คือ นั่นแหละทีมแมวผม มันถึกโหดก็จริงแต่มันสู้กับพวก ทำ damage รุนแรงทีเดียวไม่ไหวครับ แล้วก็ <coughs> สกาดำก็ อันนี้ออกแนวคล้ายๆผม แต่ติดตรงที่ เจอสกาผมก็เลยอาจจะตาย อันนี้คิดว่าน่าชนะอยู่ อันนี้น่าจะชนะครับ เพราะว่าผมมีไซเรนยิงสตันด้วยก็น่าจะขัดจังหวะได้ในระดับหนึ่ง โอเค ก็อันนี้ predict ไว้ว่า อาจแพ้บอกตามตรงว่าอาจจะแพ้ คือ1กับ3เนี่ยไอ้1กับ5เนี่ยผมคิดว่าผมชนะ100%ละ1กับ5นะ แต่2 3 4เนี่ย3กับ4เนี่ย4เนี่ยแพ้100% 3นี่วัดดวง ต้องรอดูแต่คิดว่าน่าจะแพ้เหมือนกัน ส่วน2เนี่ยก็ต้องวัด damage ด้วยกัน ก็เดี๋ยวรอดูอีกทีครับแต่คิดว่า มีโอกาสชนะ1 1 2 5คิดว่าตัวเองชนะไปก่อนแล้วกัน1 2 5ครับแพ้3 3 4อันนี้ ให้ตัวเองแพ้ให้ตัวเองชนะไปก่อน <laughs> แต่โอกาสแพ้นะถ้าแพ้เป็นแพ้2 3 5 2 3 4ครับ1 กับ 5นี่ชนะ อ่ะต่อไปก็ไอ้นี่ก็ หนึ่งทีมสกาที่ครับก็มีอมตะทีน่าด้วยเพราะนั้นก็ ทีมลูกซองผมก็แตกตามระเบียบครับแล้วก็ <coughs> ทีมสองเป็น โนอากับซินเบิร์ดเร็วครับ อันนี้ต้องวัดว่า ผมได้เบิร์ดบองไหมถ้าได้เบิร์ดบองเนี่ย ก็อาจจะมีลุ้นว่าชนะอยู่ แต่บอกตามตรงเลยว่า น่าจะยากเพราะว่าทีมนี้น่าจะเบิร์ดเร็ว ก็อันนี้ก็อาจจะแพ้ อันนี้เจอทีมซินก็ คิดว่าน่าจะชนะนะเพราะว่า ผมไม่คิดว่า มันจะผ่าน อมตะโนอามาได้ง่ายๆสำหรับตัวของไอ้นี่ แล้วก็ ทีมแมวครับเจอทีมแมวผม เอาจริงๆทีมแมวเขาปั้นมากากกว่าทีมแมวผมในระดับหนึ่งครับ คือทีมแมวผมอะผมตอนนี้ผมแบบว่าใส่เดี่ยวพยายามใส่เดี่ยวสุดๆแล้ว เพราะฉะนั้นคิดว่าน่าชนะแล้วก็ทีมลูกซองเขาก็ น่าจะเจอสกาผมตบเหมือนกันก็สุดท้ายนี่ก็ คิดว่า3-4-5ครับน่าจะชนะ ชนะ3-4-5แล้วก็แพ้1-2อันนี้แพ้ตามระเบียบ โอเคก็ อารมณ์ประมาณนี้ สำหรับพีดิกก็คิดว่าชนะชนะชนะครับแต่ เอาจริงๆคนที่สองนี่มีโอกาสแพ้สูง ไอ้คนสุดท้ายเนี่ยก็มีโอกาสแพ้เหมือนกันแต่คนแรกเนี่ยรู้สึกว่าชนะชัวร์ <laughs> นะ แต่ว่า ไม่มีภาพเลย เดี๋ยวต้องรอดูว่า อะไรยังไง โอเคคลิปนี้ไวมากเดี๋ยวเราไปดูกลุ่มอื่นกันเลยไหม เว้ยนี้ไอคนที่อันดับ4ของตอนนี้ มันส่งทีมอะไรเข้าอ่ะ มันส่งทีมโยน2ทีมแล้วมันก็เอาทีมที่ก๊อปผม ในการตั้งตี้ การบ้าน มาตั้ง มึงคงชนะมั้งเนี่ย มันแพ้นี่แน่นอน นี่ก็จัดทีมกัน ไม่อยากโยน ขออนุญาตลองส่องทีมอื่นหน่อยนะฮะก็ อยากดูแชมป์คราวที่แล้วด้วยว่าแชมป์คราวที่แล้วเนี่ยมันอะไรยังไง เย่ ยังหาคนที่ผมรู้จักไม่เจอครับ <chuckles> ก็เลยไม่ได้ดู อืม ดาริงว่ะ ที่นี่แบบว่าเหมือนเคยจับตามองอยู่แป๊บหนึ่ง แล้วก็ไม่จับตามองอีกเลย <chuckles> อืม มิกกี้ ไอ้นี่ไอ้ที่ห้าผมตอนนี้ มันน่าจะไม่ได้เข้าแล้วรอบหน้า <chuckles> เพราะว่ารอบเนี้ยผมยืน3กับ4กัน ไอ้คนที่สี่ผมอะมันยืนสี่ไงแล้ว ผมยืนสามอะ มันถ้ามันอยากเข้ามันต้องตีผมไงที่สามกับสี่ ไม่ก็ตีที่หนึ่งกับสองอะซึ่งตียากอยู่เพราะว่าเวลมันห่างมาก <coughs> เจ็บคอมากเลยครับตอนนี้ อืม อ๋อ คืออยากให้แชมป์คราวที่แล้วมันหลุดอะหลุดออกไปอะเนี่ยแชมป์คราวที่แล้วครับ มันใส่กรอบแชมป์อวดด้วย <chuckles> ก็ ทีมมันทีม ที่ผมเจอแล้วน่าจะแพ้อะ เว้ย มันเอาตี้แมวไว้ตี้นี้ว่ะ แล้วมันเอาตี้สกาไว้ตี้นี้แล้วก็เอาตี้ซองซินไว้ตี้สาม ก็เจอหน้ากันอีกรอบเนี่ยคิดว่าน่าชนะอยู่นะก็คือชนะตี้หนึ่ง หนึ่งกับสี่หนึ่งแล้วก็ห้าสองกับห้าชนะแล้วก็อาจจะลุ้นตี้สามครับ อันนี้ต้องลุ้นตี้สามว่าทีมเราเอาอยู่เปล่า ลุ้นตี้นี้ตี้เดียว อืมลุ้นตี้นี้ตี้เดียวแต่อยากให้มันแพ้อะ กูไม่อยากเจอมันเลย ให้มันแพ้ไปได้ปะ มีใครตึงๆพอจะต่อยมันร่วงได้ไหม ไม่มีเลยอะมันไม่มีใครตึงพอจะต่อยมันเลยอะ เฮ้ยไอ้นี่น่าจะได้อยู่ ติดอยู่อย่างเดียวคือมันปั้นมากากกว่า <chuckles> ปั้นมากากไม่พอเรียงผิดอีกน่าจะแพ้ไอ้นี่น่าจะชนะ อืม ต้องฝากชาวบ้านชาวช่องล้มแชมป์ว่ะ ไอ้นี่ ที่สี่ของ Special Arena ผมรอบที่แล้วตอนนี้มันไปอยู่ที่อะไรไม่รู้ แต่มันส่งมากากอยู่ อืม <coughs> ไอ้นี่ที่สอง ของ Arena ผมรอบนี้ ครับก็งั้นๆแหละ มันส่งเอา เฉยๆอ่ะ อันนี้คนรู้จักบ้านใกล้เรียงเคียงของ คนในกิลด์ผม อ๋อ อืม ถ้าเจอกันนี่มันจะร่วงอยู่อ่ะผม ไม่รู้ หรืออาจจะไม่ร่วงไม่รู้เหมือนกัน น่าจะร่วง แต่ผมรู้สึกว่าทำไมเขาแมวเขากับ โมรันเขาน่าจะถึกกว่านี้ เอาเป็นว่าถ้าเจอค่อยว่ากัน <coughs> เดสตินี่ว่ะ พลังมันน้อยว่ะ ว่า มีแบบให้เลื่อนง่ายกว่านี้ไหม โอ้อันนี้คนในกิลด์ผม มันก็ น่าจะไม่ตึงครับ พลังก็เยอะกว่าด้วยคิดว่าน่าชนะสบาย ทีมอะไรวะเนี่ย พี่เหมียวนี่เล่นมานาว่ะ ข้อดีของการใส่มานาก็คือมานาเพิ่มเด้งเลือดครับแล้วก็เพิ่มเด้งเลือดจนกว่าเพื่อนจะตาย แต่รู้สึกทำไมโมรันเขาแบบพลังกากแบบ ลืมว่ะ ทีมลูกซอง ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาใส่โพลี่แบบ ใส่ไวเปอร์เนี่ยหน้าตาดีแต่ผมคิดว่าใส่โพลี่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ อันนี้บ้องเขาเลือกที่จะใส่บ้องเอาบ้องไปเอาไปยืนข้างหน้าผมคิดว่าไม่ค่อยโอเคเพราะว่า คือปัจจุบันถ้าบ้อง ไม่ของถึงแล้วแบบโหดจริงๆอ่ะผมคิดว่าเอาบ้องยืนหน้าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะว่า มีโอกาสโดนสตันมีโอกาสโดนตีตายก่อนโอ้โหคือโอกาสหลายอย่างเยอะมากครับก็เลย ไม่ค่อยสนับสนุนปัจจุบันผมก็เลยเอาสกาดำไปยืนแทนครับก็คือ ให้สกาดำมันตายตายไป <chuckles> แต่ก็ไม่ได้มันก็ นั่นแหละแล้วแต่ครับ อันนี้ก็ปกติ แล้วก็ ฟิน <coughs> ปัจจุบันก็ยังเป็นข้อสงสัยอยู่ว่า ซินกับ Little Mermaid เนี่ยควรจะไปด้วยกันไหมแต่สำหรับผมผมคิดว่า ไม่ควรจะเอาไปด้วยกันก็คือผมไม่ค่อยชอบที่เอาซินกับ คือมันไปด้วยกันได้นะแต่มัน ผมคิดว่ามัน เอา Little Mermaid ไปกับที่อื่นน่าจะโอเคกว่า คิดว่านะ แต่ก็ไม่ได้แย่ โอเค จริงๆก็ น่าจะไม่มีอะไรให้ดูแล้ว อาจจะมีอยู่ แต่ตอนนี้เจ็บคอละกี่นาทีละจะ20 นาทีละ อันนี้ก็อดีตคนต่อยกันในอันนี้น่าจะไปเชี่ยว <laughs> คนส่วนมากก็เขาก็แบบว่าเขาก็ไม่ได้ซีเรียสกับ PVP นะ ต่อให้ซีเรียสก็ไม่ถึง5ทีมอะอารมณ์ประมาณนั้น อันนี้ก็เหมือนจะรู้จัก แต่ไม่รู้จักงง โอเคอารมณ์ประมาณนี้แล้วกันครับเดี๋ยวจะครบ20นาทีแล้วคลิปก็เดี๋ยวเราเจอกัน วันพรุ่งนี้ครับตอนสรุปผล ในลีกเนาะก็เดี๋ยวดูกันว่า ผมจะได้ผมจะโดนอะไรยังไงโอเคบ๊ายบาย